โอเค
เขาไม่พร้อม
แล้วอันนี้
เดี๋ยว
ทางนี้เขามองว่าโหราศาสตร์คือยังพิสูจน์ไม่ได้
ฟังฮะฟังฮะฟังฮะ
ก็นี่ไงฮะ
เอาไม่ฮะ
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะแป๊บนึง
ไม่คือ
อะไร
เดี๋ยวฟังก่อน
อันนี้เดี๋ยวผมฟังก่อนนะฮะ
ฟังก่อนฮะฟังก่อนฮะ
เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามีทฤษฎีใหม่ผมเชื่อ
เชิญ อ๋อเดี๋ยวฮะ
ก็หมายความว่าไงฮะ
เอางี้ฮะ
ของคุณกิตก็ออกมาเหมือนผม
คาดการณ์ไหมเอาตรงนี้ก่อนคาดการณ์ไหมเวลาคำนวณ
อย่างนี้ฮะ คืออย่างนี้ฮะ นะครับเพราะ
เดี๋ยวคือ
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งคุณบีผมพูดอยู่คุณฟังนะฮะ
ปัจจุบัน
ขอแป๊บนึงนะฮะ
เดี๋ย
คือกำลังจะบอกว่าหมอ
วเอางี้นะเอางี้เอาคุณเอาอย่างนี้ละกัน
อะไรก็จะน้อยลงเรื่อยๆขึ้นทุกปีเมื่อโลกเจริญขึ้น
ช้าช้าช้าหยุดนะฮะเดี๋ยวชาวบ้านเขาไม่เข้าใจเอาช้าๆเพราะอะไรถึงกำลังจะเทียบเคียงตรงนี้เอาทีละเปราะแล้วค่อยๆตอบฮะเชิญ
อย่างนี้คุณฟังนะฮะคุณบี เดี๋ยวถึงตาผมนะ
เชิญ
ไม่ใช่ไง
ผมไม่ได้มาคุยเรื่องแบบว่ามาเล่าเงี้ยมันเสียเวลาตรงนี้คือต้องการจะมาคุยไม่ได้มาคุยเรื่อง
ก็นี่ไง ก็นี่ไง อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่
ควอนตัมหรืออะไร
ก็
ต้องการให้
อย่างนี้
ถามว่าผมก็พูดให้ฟังไง
มันเสียเวลา ทำไมจะอธิบายเลยฮะหลักกฎต่างๆ
คือคุณฟังนะฮะหลักกฎไฮเซนไทคือกฎของความไม่แน่นอนกฎของความน่าจะเป็น หมอดูก็คือหลักของความน่าจะเป็นเหมือนกัน
จริงๆก็ไม่ต้องเรียนโหราศาสตร์ก็ได้ครับอย่างนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งฮะ อย่าเพิ่งฮะมันมีส่วนผสมของมันอยู่
คืออย่างนี้ฮะ ฟังนะฮะนึกออกใช่ไหม
ให้ผมพูดมั้งเดี๋ยวมันนานแล้วเนี่ยคือว่า
ก็จบ เดี๋ยวแป๊บนึงเอา
เชิญเชิญ
ผมไม่
ตรงนี้ก่อน
เชิญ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 
ได้พูดอะไรเลยเนี่ยมานั่ง
เดี๋ยวจะให้พูด
เชิญเชิญ
ฟังเขาพูดอย่างเดียวเลยเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตอบว่าไงนี่ไงฮะ
มาก
เชิญเชิญเชิญ
ตรงนี้ที่เขา
ก็คือผม
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ให้ตอบคือหนึ่งที่เขาต้องทำนายเพราะมีคนมาขอหรือว่าไงฮะที่คาใจ
คืออย่างเงี้ยคือ ใช่เดี๋ยวก็พลิกไปพลิกมาเวลาไม่ถูก
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ
ไม
วันนี้
่
ที่จะมาพูดกันเนี่ยไม่ได้
เขาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
คุณฟังผมก่อนสิอย่าเพิ่ง
มาพูดถึงเรื่องแบบนี้กิจก็พูดแบบนี้
สิ่งที่หมอ แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ขึ้นมาก็ผมไม่เคยพูดครับแบบนี้ครับว่าคุณไปยืนยันเรื่องนี้สื่อเขียนเอง
โทษนะครับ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 โทษนะ
เวลาผิดยอมรับได้ไหม
ผิดหรือเปล่าไม่ใช่ผม
ครับอย่างนี้ลงใน
แป๊บนึง
พูดกับคุณคุณไม่ต้อง
ฟังสิฟัง
เดี๋ยวก่อน
ไปอ้าง
สิฟังสิ
อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
คือ
ฟังดิ
หยุดก่อนฮะชาวบ้านเข้าใจหยุด
ฟังนะฮะเพราะ
อาจจะมี
ก่อน
อะไรฮะ
ไว้ทำไมครับ
ฮะหยุดก่อนให้เขาตอบฮะ
คุณฟังนะฮะอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาเป็น
ถูกสิทธิ์มีสิทธิ์
อย่างนี้อย่างนี้อะไรอะ
คือ
ผิดได้ไหมแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอะ ไหนทำอะไรอะ
เกิดความ
อ๋อ
ทำอะไรอะ
อย่างเช่นเนี่ย
ควรหยุด
ทำอะไรอะ
เขาบอกเลยบอกว่า
ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ผมบอกแล้วว่าสื่อมาขอให้ผมทาย
น่ะเสร็จแล้ว
อ๋อหยุด
แล้วคือว่าผมจะไป
คือ
หยุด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 
เดินไปบอกเขาทำไมอะผมไม่เคยเสือกเรื่องชาวบ้านครับ
เข้าใจฮะใจเย็นๆฮะกินน้ำก่อนทีมงานเติมน้ำด้วยนะฮะ
ก็เขามาขอผมเอง
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณบี
แล้วอย่างนี้มันจะมี
อย่างนี้อย่างนี้ผมถามคุณก่อนไอ้
ประโยชน์อะไร
ทำให้คนแตกตื่นหรือเปล่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งข้ามประเด็นฮะหมอคิดว่าสื่อพูดของ
ที่คุณไปโพสต์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ้ยโทษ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 
ทำไมไม่หยิบข้อดีของผมที่ผมทายถูกมาพูดบ้าง
โทษนะฮะ คุณบีครับ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
คุณบีฟังผมนะครับ ผมไม่ได้มีอาชีพด้านการดูดวงนะครับแต่
แล้วก็เหมือนเดิมก็อีหลอบเดิม
คือฟังนะแต่คือว่าไม่ต้องมาถามผมไม่ก็ตั้งแต่วันนี้คือว่าคือไม่ต้องถามก็ได้
ผ่านกลุ่มของคนเป็น
ไม่ใช่ครับคือ
จริงๆแล้วเนี่ย
แสน
เดี๋ยวคุณกิตอย่าเพิ่งคุณกิต
นะฮะ
ๆฟัง
ฟังก่อน
คุณ
ก่อนครับ
จะให้
บีฟัง
ฟังก่อนฮะ
ผมพูดบ้างคุณกิตพูดเยอะมาก
นะครับ
เชิญ
คนเราคุยกันคือเราเป็นสุภาพบุรุษถูกไหมฮะ คือเราคุยแบบสุภาพบุรุษคือผม
ผมทำหน้าที่สื่อครับก็คือผม
ไม่ สื่ออะไร
อ้าว
ไม่ได้อย่าสุภาพฮะสุภาพฮะสุภาพฮะ
เนี่ยโอ้ดูนี่เหรอครับนี่เหรอครับที่
ไม่เป็นไรหยุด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 ต้องสุภาพหน่อยฮะออกอากาศคุมสติกินน้ำฮะ
ใช่ คุมสติดีๆหน่อยครับคุณกิตคุณกิตนะใช่ครับ
คุมสตินะฮะอย่าเพิ่งอย่าไปด่ากันฮะ
คือเราคุยแบบสุภาพบุรุษสื่ออะไร
ก็คือผม
ต้องสุภาพหน่อยฮะ